ต้น
มาดิวะ
โคตรปวดแขนอ่ะอีสัตว์
ไปละ
ไอ้คืนนี้อีเหี้ย
เฮ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดน3-1แล้วเออโดน4-1แล้วมึงเข้ามาด่วนเลย เดี๋ยวห้องเต็มก่อนเดี๋ยวห้องเต็มก่อนเร็วเร็ว ด่วนเลย เฮ้ยใจเย็น
Okay, let's go.
เออ กูโดนลุมมาให้มาช่วยดี จะไหวปะวะ
ไอ้เหี้ยเกมหลุด
โอ้
หย่องดิ
Mission fail.
มาดิ
เกมหลุดแล้ว
2-4มึงว่าไหวปะล่ะ โอ้เกมหลุดอีกเหี้ย
เกมหลุดตั้ง เอาเขียวนั่น
Headshot.
ยิงสดเหรอ
สวัสดี ทำไม
Mission fail.
ไหนไปดูคลิปนี้ยังไม่ได้ดูเลยคลิปเอ๋อๆอะ
Let's go.
เฮ้ยเฮียโดนลุม
เจ๊เจ๊ตั้งห้องด้วย เติมเต็มแป๊บนึง
Headshot.
เต็มไอ้เหี้ย
Triple kill.
เติมเต็ม
เฮ้ย
Chain killer.
easy เก็บหมดเฮีย
แป๊บนะ
Mission success.
แป๊บนึงเนี่ย
Okay, let's go.
โอ้ย ฮะ มาดิวะ ไม่ใช่ เฮ้ยโดนหนึ่งวะ มีตัวมีตัว มี sniper หนึ่งตัวปะ
สไนด์ฮะ
โอ้ยเหี้ย มี sniper หนึ่งตัว
แตก
โอ้ไอ้เหี้ย ใครช่วยกูบ้างเนี่ย โหล
Mission fail. All right, let's move out.
วอร์มมือกันครับ โอ้เจ็บ เจ็บมาก ขวาเจ็บนะเจ็บมากเลย
snipe ตาย
สองตัว
snipe ตายอีกตัว
Headshot.
อีกตัวหนึ่งเจ็บเจ็บมากเลย
มีตัวเจ็บ
ไม่ใช่ตัวนั้นอะ ตัวชุดสีน้ำตาลกว่านี้
Triple kill.
ตาย
เอออีก มีอีก
ตรงไหนวะ
บีน้อง บีน้องบีน้อง
บีเหรอ
เออลองไปดู น่าจะไปอ่ะน่าจะไปหมดอ่ะทางนู้นอะ อีกตัวหนึ่งอ่ะ
ก็มันแอบแน่เลย
เดินหาอยู่
เฮ้ยเมาเมาเมา
เพื่อนก็เล่นเสือกเล่นสไนอีก
มันดีวะ
ชี่นี่ ยศดาวเล่นเป็นลูกไก่เลย
ทำไมวะ
แอบอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยใจเย็นดิ อยากจะชนะของเขาเหรอ
นานแล้วไอ้สัตว์จะเล่นเออ
โอ้โหไอ้เหี้ยตรงไหนวะ
ไม่เห็น ก็หลังมึงมะ
ข้างๆกู ข้างๆมองไม่เห็น
Bomb has been planted.
มองบี
เรียบร้อยครับสไนป์ด้วย ไหวบนลาสไนป์เนี่ย
ก็ได้
นั่นไง
ปวดแขนไม่ไหววะ
Mission fail.
ไม่วัดยาว แล้วไอ้เหี้ย
All right, let's move out.
แม่ง ไนเปอร์
เออไปวัดเลย เดี๋ยวคนเดียวละ มีแก้มีแก้
Red team win.
แต่ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า
มาดีเดี๋ยวกูแก้ด้วย
<laughs> มาดิ
ได้ดอกสองดอกทองแล้ว
มาดิ กูไว้ที่ไหนอะ สองคนก็ไหวปะสองคนพอได้ปะ ไอ้เหี้ยไม่ต้องเชื่อมันหรอกเชื่อแบกทีมเจ็ด
นี่เกือบสวยแล้วตะเกียโอ้โห
ถูกถูก ปิดหน้าต่างก่อน
All right, let's move out.
4-2ว่ะเขาไหวเอาว่ะ
ธรรมดา
ไม่มีเลยตรงเนี้ย
Headshot.
เออนั่นแหละ อุ้ยโดนตรงนี้โดนน่าจะล่างน่าจะล่าง อุ้ยเจ็บมากโอ้โห แม่งยัดระเบิดมาเยอะชิบหาย ระวังอีกแต่ว่า กูเข้าดิสเพื่อไอแพดเดี๋ยวได้ยินเสียงเวลากูใส่หูฟัง ไม่ต้องใส่ละช่างแม่งสดแม่งเลย
Mission fail.
กูโหลกูมาแล้ว ด้วย
All right,
เออ
เอาดิ
let's move out.
กระโหลกมาละ พวกมึงโดนพวกมึงโดนเลยเฮีย
ไม่ใช่เปิด ไม่ใช่เปิดแบบชูชูตุ้ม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 มึงเอ้ย
เออไม่เอาไม่เอา เฮ้ยแองมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยี่ขี้ ล่างมีปะ
ล่าง
ล่างมีไหมน้อง
วางเลยวางเลยวางเลยระเบิดอะ
Bomb has been planted.
ซอกเข้าซอกเข้าซอกเข้าซอก เข้าซอกเข้าซอกเข้าซอกไว้เข้าซอกไว้เดี๋ยวกูดูล่างให้มึงดูบนให้หน่อย ล่างมาตัวนึง กลัวเอง เฮ้ยมันขึ้นบนขึ้นบน
Headshot.
นั่นแหละ ขึ้นบนตัวนึงนะ
สวย
Mission success. Okay, let's go.
แฟนจี้จ้าแฟนจี้จ้า สวย
กลางเยอะมาก ดาวแตกเหลือกลางสอง
กลาง
โอ้โหเพื่อน
โอ้โห ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สามดอกลูกไก่ไว้เนี่ย
Mission fail.
ลูกไก่เหี้ยลูกไก่ทุกตัวเลยมั้ง
ฮะ
มาดิวะ
ด้านข้างนี้ได้เออด้านข้างนี้ให้
ข้างไหวปะดันข้างเลยก็ได้
เจ็บเจ็บมากมันเจ็บมาก
Headshot.
มีตัวปะ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
Double kill.
ไหวปะ ตัวนั้นน่ะเจ็บมากเหลือกลาง
เหลือบนด้วย
เอบนแต่กูเอาเอง อุ้ยหลังกูหลังหลังเข้าหลังเข้า หลัง
Headshot.
ตัว ซ้าย กูโดนทางบี น่าจะไปเช็คบีอยู่แหละ เอาให้ได้หนุ่ม
โดนอยู่โดนอยู่
เอามาก่อนจุ๊บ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 แต่กูยิงมันไม่โดนเลยแต่แก ไม่ได้ยิงเลยอ่ะ หันหลังไม่ทัน กูว่าขึ้นหลังมึงวะ
โอ้โห
เออ โอ้โหคมกว่า
Mission fail.
เออสามดาวกูมาละ
Okay, let's go.
ช่วยฉันหน่อย ช่วยฉันหน่อยมาต้นคิด
เรียบร้อยช่วยฉันหน่อย
เรียบร้อย ช่วยเฮียได้บ้างเนี่ย
อยู่ฐานเลยอยู่ฐานเลยอยู่ฐานกูฐานดีกว่า
โอ้โห ข้างหน้าหนึ่งซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่ง
ไหน
ซ้ายอะไร
แป๊บนึง เย้ยระเบิดอย่าโยนมานะ กูขอแค่นั้นแหละ มาดิวะ
ตักแม็กก่อนไหมสัตว์ แม็กมึงอะแม็กมึงอะ
หืม
แม็กมึงอะเหลือ6 นัดเองไอ้เหี้ย
แม็กที่อะไร
มึงเหลือ6 นัดไม่ใช่เหรอ
กูเหลือ45กูรีแล้ว
อ้าวเหรอไอ้ทำไมขึ้น6อ่ะ
มาแล้วบอกกูด้วยกูไม่ได้ยิน
เออ มันได้ย่องมาวะ ลองดูหลังดิ
ไม่เข้าเลยว่ะ
มาแล้ว สวย ระวังหลัง เหลืออีกตัว LGZ วางบีด้วย
เช็คก่อน
Bomb has been planted.
ไม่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 อย่าไปฟังอย่าฟังอย่าฟัง เออฟรีจริงว่ะ